ไว้หลวงพ่อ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 
ครับ สาธุ
เออถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อนถอยถอยก่อนนี่
ครับโอ้ ครับ
วัน จะโภคาวุเตจยสวาสตวาสาจะ
สวัสดีครับ
อาสวัคคายวหัง
อาสวัคยะอาวหัง
วันนี้เราก็มาทำบุญนะครับผม
ข้าพเจ้ายินดี
ข้าพเจ้ายินดี
ถวายปัจจัย
ถวายปัจจัย
พร้อมทั้งสังฆทาน
พร้อมกับทั้งสังฆทาน
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
มาครับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำบุญด้วยกันนะครับผมแม่แม่ทุกท่านครับผม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นำมาถวาย
นำมาถวาย
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอให้พระสงฆ์จงรับ
ขอให้พระสงฆ์จงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
วันนี้ก็พี่บัวบานจะมาทำบุญนะครับผม
สังฆทาน
สังฆทาน
กับของบริวาร
ถวายสังฆทานนะครับ
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี
ขอ้งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปรารถนา
ปรารถนา
เกิดภพใดชาติใด
เกิดภพใดชาติใด
ขึ้นชื่อว่า
ชื่อว่า
ความยากจนเข็ญใจ
ความยากจนเข็ญใจ
ไร้ทรัพย์อับปัญญา
ไร้ทรัพย์อับปัญญา
อย่าได้เกิดได้มี
อย่าได้เกิดได้มี
กับลูกกับหลาน
กับลูกกับหลาน
บริวารทั้งหลาย
กับบริวารทั้งหลาย
เอฟ ซี ทั้งหลาย
เอฟ ซี ทั้งหลาย
แฟนคลับทั้งหลาย
แฟนคลับทั้งหลาย
ขอมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
คำว่าทุกข์ว่ายาก
คำว่าทุกข์ว่ายาก
อย่าได้พบได้เห็น
อย่าได้พบได้เห็น
เห็นแต่บ่อเงินบ่อทอง
เห็นแต่บ่อเงินบ่อทอง
เงินไหลนอง
เงินไหลนอง
ทองไหลมา
ทองไหลมา
อ๋อ
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดาศักดิ์
ลาภยศสรรเสริญ
ลาภยศสรรเสริญ
มนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ทรัพย์สินสลิงคาร
ทรัพย์สินสลิงคาร
ลูกหลานอยากได้อยากดี
ลูกหลานอยากได้อยากดี
อยากมั่งอยากมี
อยากมั่งอยากมี
อยากเป็นเศรษฐ
อยากเป็นเศรษฐี
ี ขอให้ได้ดังใจ
ขอให้ได้ดั่งใจ
ปรารถนา
ปรารถนา
ทุกประการเทิญ
ทุกประการเทอญ
ครับทำบุญด้วยกันนะครับผมวันนี้
เอาเอาบัวบานเข้ามาก่อนมาถวายใส่ของกิจการบัวบานมายืนตรงนี้เออยืนตรงนี้เออเออยืนเออยืนตรงนี้
มามาครับผมวันนี้
บัวบานนะพี่ได้มารับพี่ก่อนบัวบาน
นี่พี่บัวบานนะครับผม
ไปดูไป
มาแล้วครับผม
ให้สร้างให้สร้างให้สร้างงานนางอันดักไปพุ่นอันดักไปพุ่น
มาครับโอ้ครับ
อันดักไปพุ่นเออ
ทำบุญด้วยกันเด้อแม่แม่ทุกท่านครับผม
เอาจับ จับเดียวให้คนละคนคนละคน
มาครับ
เออ จับดีๆยกสูงสูงจับดีๆจับดีๆยกสูงสูงยกสูงสูงไปพุ่นไปพุ่นถวายหลวงพ่อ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 
วันนี้พี่บัวบานก็จะถวายนะครับผม สังฆทานนะครับผมให้ พระอาจารย์นะครับผม ครับ
เอ
คร
อถอยหลังก่อน
ับดูครับ
ถอยหลังก่อนถอยถอยก่อนนี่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 
ได้เหรอ
จับเทือละอันจับเทือละอัน จับเทือละอันจับดีๆ
ดูครับ
จับเทือละอัน
เอาไหม
เก็บ
ครับ
สูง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  โอ้นี่นี่ทางนี้ทางนี้ก่อน
เออ
เออประธานมือถอยก่อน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  เอาจับให้สร้างจับดีๆ
มาครับโอ้โหทำบุญด้วยกันนะครับผมต้อง ทำสมาธินะครับวันนี้
เอาสูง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 
อืม
เอาหมดแล้วได้ได้ปัจจัยของเจ้าใส่ปัจจัยอยู่ใส่ล่ะ
มามา
มาครับ
ตัวนั่นไม่ที่หลังตัวนั้นในชุดชุดของบัวบานของบัวบาน
เดี๋ยวเป็นชุดเป็นชุดก่อน
ใส่ของบัวบานตัวไหนของบัวบานจัดไว้
มาครับ
ของหลวงพ่อหลวงพ่อน่ะ เจ้าถือไว้ยัง
ใส่ของหลวงพ่อ
มาครับ
ของเจ้า
แม่มานี่เออนี่แม่ ใส่ของหลวงพ่อไหน
ทีละชุด
ของเจ้าจัดตัวไหน
ดูครับ คนละชุดก่อน
เอามาชุดเป็นช่องให้เจ้าเลยบ่เบิ่ง ตัวนี้ตั้งหากที่ผมไว้
ฮัลโหลครับ
ดูครับ ดูครับผมโอ้โห
มอบดอกไม้
เออ
เอาวันนี้ก่อนเอาถอยถอย มาตะกี้ก่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหเอาละ มาครับ
เอา
มาแล้วนี่ พี่ดาวครับผม
องค์ที่สอง
ทำบุญนะครับผม มาครับ มา ดูครับโอ้ ครับ ทำบุญนะครับผมดูดูพี่ดาวนะครับผมทำบุญถวายสังฆทานพระอาจารย์นะครับดู ดูครับ
อ้าว
ดูครับ
สูงสูง
อืมดูครับ
ทีหนึ่งอ่ะทีหนึ่ง อ่ะทีหนึ่ง
ดูครับโอ้โห
ทีหนึ่ง
อันนี้แหละ
อย่าทำเล่นอ่ะทีหนึ่งอย่าทำเล่น
อืมดูครับ ได้ไปแล้ว
ยกหรือยัง เอาถอยเลยถอยไปก่อนถอยก่อน
องค์ที่สาม
ที่สามมาตัวที่สามมา
มาครับ
ตัวที่สาม
มาครับ
ตัวที่สามมา
มาทำบุญนะครับผมวันนี้ก็สลับนะครับผมน้องช้างเข้ามาทำบุญนะครับผมแต่ละเชือกนะครับ อันนี้น้องนาโนครับ
เอาอันนี้ครับ องค์ที่สาม องค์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 ที่สาม
โอ้ยเขินครับเขินเขินแม่อาจารย์โอ้ยย่านบ่ กลัวครับกลัวกลัวยังกลัวอยู่ <laughs> เอามาลุ้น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 โอ้ยยังกลัวอยู่นะครับผมยังกลัวอยู่
ยังตื่นอยู่เนาะ
ยังไม่กล้าครับยังไม่ยังไม่ชินครับยังไม่คุ้นเคยครับ ต้องฝึกไปเรื่อยนะครับผม อือหือ ดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆครับ ดูนะครับ เออ โอ้ย ยังตื่นนะครับยังตื่นอยู่แล้วก็ต้องฝึกไปเรื่อยนะครับผม
แต่ตัวอื่นนี่ตัวอื่นนะ
เออ
นี่ตัวนี้บอก บ้านเขามาบ้าน
นะครับ เออ ดูว่าพี่บัวก็ ถวายต่อครับผม นะครับ โอ้โห ดูครับ พระอาจารย์ก็ลุ้นครับพระอาจารย์ก็ลุ้นครับจะถึงไหมน้อถึงไหมน้อนี่เอ้ย วันนี้มีทั้งหมดห้าห้าองค์นะครับผมพระอาจารย์ ปัจจุบันก็มอบสังฆทานนะครับผม ทำบุญด้วยกันนะครับแม่ๆครับผมวันนี้ ทำบุญตักบาตรขึ้นบ้านใหม่นะครับผม มิ่งก็ให้ตัวแทนพี่ๆนะครับผมทำบุญนะครับผมมิ่งก็ให้กำลังใจครับอยู่อยู่ในคอกนะครับผม
มาทางพี่มาพี่มารับพรมาทางพี่ มาทางนี้
โอ้นี่พี่ดาวเป็นตัวแทน เดอะแจ้งครับผมนี่อนุบาลช้างโขงเป็นตัวแทน ช้างโขงครับเดอะแจ้งของเรานะครับนี่ตัวแทนครับพี่ดาวครับ
เกี่ยวมาทางพี่เกี่ยวทางพี่เกี่ยวเกี่ยวยับมาพี่เกี่ยวเกี่ยว มาทางพี่มาทางพี่ทางพี่
ดูครับ ดูครับ ดูครับ
นั่งลง
ดูครับดูดูดูพี่ดาวขอขนมขอขนมพระอาจารย์แล้วโอ้ย ดูดู
ทั้งหมด อ๋อ
มาทำบุญถวายนะครับผมถวาย ดูครับ ถวายสังฆทานนะครับไปเรื่อยครับผม
ทีเดียวองค์สุดท้ายเลยลูก ยกใส่หัวก่อนนั่งลงดีๆยกใส่หัว
อุ้ย
อ้าวรับพรมาน้ำมาน้ำมาน้ำ
ไปแกะข้างหลังนะลูก
น้ำน้ำ
มาครับทำบุญด้วยกันนะครับผมแม่ทุกท่านวันนี้
เอาน้ำเด้อน้ำเด้อน้ำเด้อ
ดูพี่บัวครับ ดูพี่บัว
เตรียมรับพร
รับพร
รับพร
รับพรด้วยกันนะครับแม่แม่ทุกท่าน มามามา ทำบุญด้วยกันนะครับ
โยยะถา โรโควินาศตุมาเตภวันตรายโย
ทำบุญด้วยกันครับผม
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจโวทาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ธนวัตโกสิริวัตโกยส
ครับรดน้ำมนต์ด้วยกันเด้อแม่แม่ทุกท่านครับผมรับพร รับน้ำมนต์ด้วยกันนะครับผม
สุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศาตุจเตชะสาจยเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันจะโภคาวุเตจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจวเตติภวันตุเต สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
มาเร็วๆใน
ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
อาไว้พระพร้อมกันเด้ออารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ทำบุญด้วยกันนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ
เปาเปาไปเอารถมาใส่